ประเทศไทยนำเข้าปุ๋ยเคมีปีละกว่า ห้า ล้านตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท ขณะที่ใต้ผืนดินของเรามีแร่โพแทชสำรองมากเป็นอันดับต้นๆของโลก แล้วทำไมเราถึงยังพึ่งพาการนำเข้า วันนี้คำตอบเริ่มชัดเจน เมื่อโครงการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีต้นแบบ การผลิตวัตถุดิบจากแร่โพแทชได้เริ่มต้นขึ้น
ในช่วงที่ผ่านมานะครับประเทศไทยมีความพยายามในการสำรวจและพัฒนาแหล่งแร่โพแทสแต่ยังขาดเทคโนโลยีที่สามารถแปรรูปวัตถุดิบได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับโครงการนี้จึงเกิดขึ้นมาเพื่อพัฒนาแนวทางในการผลิตที่สามารถนำไปใช้ได้จริงครับ ครับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้คือเพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีต้นแบบนะครับสำหรับผลิตวัตถุดิบคุณภาพสูงจากแร่โพแทสนะครับที่เราได้จากเหมือง แล้วก็ นำความรู้ที่เราได้ครั้งนี้นะครับไปถ่ายทอดแก่ผู้ประกอบการ ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีประมาณที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับเพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศเราครับ
โพแทชคือแหล่งโพแทสเซียมธรรมชาติที่สำคัญ ใช้เป็นวัตถุดิบในปุ๋ย ในเคมีภัณฑ์ และต่อยอดสู่หลากหลายอุตสาหกรรม เทคโนโลยีที่ผลิตขึ้นในโครงการนี้ สามารถสกัดโพแทสเซียมคลอไรด์บริสุทธิ์ โซเดียมคลอไรด์และแมกนีเซียมคลอไรด์ รวมถึงพัฒนาปุ๋ยต้นแบบได้หลากหลายชนิด เช่น โพแทสเซียมซัลเฟต เหมาะสำหรับพืชเศรษฐกิจที่ไม่ทนคลอไรด์ โพแทสเซียมไนเตรต เสริมไนโตรเจนและโพแทสเซียมในคราวเดียว โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ สารตั้งต้นผลิตภัณฑ์เคมีหลายๆชนิด จุดเปลี่ยนสำคัญของโครงการ คือการยกระดับจากห้องทดลอง สู่โรงงานต้นแบบ หรือ Pilot Plant ที่ออกแบบให้รองรับการผลิตจริงในระดับอุตสาหกรรม Pilot Plant ทำหน้าที่จำลองสถานการณ์จริง ตั้งแต่การควบคุมอุณหภูมิ ความเข้มข้น การตกผลึก ไปจนถึงการบรรจุภัณฑ์และจัดเก็บอย่างปลอดภัย ไม่เพียงแค่ทดสอบเทคโนโลยี แต่ยังเป็นเวทีฝึกปฏิบัติสำหรับบุคลากร และเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ให้ผู้ประกอบการที่ต้องการนำเทคโนโลยีไปใช้ต่อ Pilot Plant แห่งนี้จึงไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือสะพานเชื่อมจากห้องวิจัย ไปสู่ภาคอุตสาหกรรมจริงของประเทศไทย ปุ๋ยต้นแบบที่ผลิตได้ ถูกนำไปทดลองใช้ในแปลงเกษตรจริงกับพืชหลากหลายชนิด เช่น ทุเรียน ข้าวโพด มันสำปะหลัง พริก ยาสูบ และพืชผลเฉพาะทาง ผลการทดลองเบื้องต้นพบว่า พืชตอบสนองดี ปุ๋ยมีคุณภาพเทียบเท่าของนำเข้า และยังสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ในบางพื้นที่ นี่คือโอกาสที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจการเกษตร ด้วยวัตถุดิบที่ผลิตได้เองในประเทศ พร้อมกันนั้น โครงการยังจัดสัมมนา อบรม และเวิร์กช็อป เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการ นักวิจัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากกว่า หกสิบ หน่วยงาน ได้เข้าร่วมแลกเปลี่ยน เรียนรู้ และหลายรายกำลังอยู่ระหว่างการเตรียมต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ โครงการนี้จึงไม่ได้จบแค่ในห้องแลบ แต่กำลังต่อยอดสู่ภาคการผลิตจริงอย่างเป็นระบบ คาดว่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปี และที่สำคัญที่สุด คือการลดการพึ่งพาวัตถุดิบนำเข้าในระยะยาว โครงการนี้คือภาพสะท้อนของการนำงานวิจัยไปใช้ได้จริง จากแร่โพแทสธรรมดา สู่พลังเศรษฐกิจไทย ด้วยความร่วมมือของนักวิจัย หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ประเทศไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ ยุคที่วัตถุดิบของเรากลายเป็นรากฐานของความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยีที่พัฒนาได้เอง ใช้ได้จริง ถ่ายทอดต่อได้จริง จะเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน